ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เบื้องหลังเกมเหนือชั้นพรรคภูมิใจไทยเด็ดปีกเพื่อไทยดัดหลังพรรคส้ม สุทินควงชูศักดิ์รับชะตากรรมเดินไปตกเหวหยุดก่อนดีกว่าจากที่วันนี้ค่ะ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยการปรับแก้มาตรา สองห้าหก และการเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง จะต้องมาล่มกลางคันค่ะหลังจากที่มีการขอนับองค์ประชุมและพบว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมเพียง สองร้อยสี่ คนไม่ครบองค์ประชุม โดยการประชุมค่ะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีมีนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภานั่งเป็นประธานการประชุมต่อมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของการประชุมค่ะมีสมาชิกขอให้นับองค์ประชุมและผลปรากฏว่ามีผู้แสดงตนเข้าร่วมเพียง สองร้อยสี่ คนทำให้ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้นายวันมูฮัมหมัดค่ะจึงมีการสั่งปิดการประชุมทันทีและมีการนัดประชุมใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาเพื่อเดินหน้าพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปขณะที่พรรคภูมิใจไทยมีการแถลงภายหลังจากที่นายชัยชนกชิดชอบ สสบุรีรัมย์และเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยยืนยันต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาระบุพรรคภูมิใจไทยจะไม่เข้าร่วมพิจารณาเนื่องจากจะสุ่มเสี่ยงว่าผิดและขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้านนายชูศักดิ์สิรินิน สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยมีการแถลงค่ะหลังจากที่องค์ประชุมล่มโดยนายสุทินกล่าวว่าพยายามที่จะประสานทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดความเป็นไปได้นั่นคือเสียงพรรคร่วมรัฐบาลและเสียงของสวประเมินแล้วว่าโอกาสที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านนั้นยากโอกาสตกสูงจะผ่านแทบไม่มีนายสุทินยังกล่าวว่าจึงหาอีกวิธีหนึ่งที่พอจะมีความหวังก็คือขอให้ร่างได้อยู่ในสภายังไม่ตกคือเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังวินิจฉัยร่างก็ยังอยู่วันนี้เราจึงเสนอสนับสนุนญัตติของนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระสวแต่เมื่อญัตตินี้แพ้ต่อสภาเราก็ต้องพิจารณากันต่อเราก็มองเห็นคำตอบอยู่ข้างหน้าว่าเมื่อไปข้างหน้าก็ตกฉะนั้นเราจึงปรับวิธีการต่อสู้เพื่อให้บรรลุผลของเราวันนี้ดีกว่าดันทุรังไปว่าพิจารณาไปแล้วแล้วก็ไปตายข้างหน้านั้นเราไม่เอาฉะนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ในวันนี้เร็วมากเราจึงคิดว่าทำยังไงให้ร่างนี้อยู่และยื้อชีวิตต่อไป เพื่อนสมาชิกบางคนบางพรรคอาจจะมองเข้าใจผิด เรามีเจตนาเพื่อที่จะผลักดันให้สำเร็จ ถ้าเดินทางตรงไม่ได้ ก็ขอเดินทางโค้ง หากทางโค้งยังไม่สำเร็จ ขอหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อน ดีกว่าที่จะเดินไปตกเหว นายชูศักดิ์ยังกล่าวด้วยว่าอยากเคลียร์ปัญหานี้ให้ได้ ซึ่งพบว่าปัญหานั้นไม่ใช่ไม่อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่เพราะกระบวนการและวิธีการไม่ถูกต้อง ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเห็นว่าควรถามเพื่อเคลียร์ปัญหาให้ชัดเจน นายสุทินกล่าวเสริมว่าตนคิดว่าไม่ลำบาก ถึงวันนี้ประชาชนจะมองออกว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มแรกคือพรรคภูมิใจไทย และสวส่วนหนึ่งที่ไม่แก้ กลุ่มที่สองคืออยากที่จะแก้แสดงตัวว่าจะแก้ แต่มีข้อแม้ว่าแก้จริงหรือไม่ พยายามที่จะดันต่อไป ทั้งที่ก็รู้ว่าถูกตีตก สังคมจะรู้ว่าแก้เพื่อหวังผลสำเร็จหรือไม่ ขณะที่พรรคเพื่อไทยเดินเกมเต็มที่ แต่ก็เจออุปสรรค เราก็จะต้องมีการชะลอเพื่อที่จะหาทางสู้ใหม่ ประชาชนคงมองออกว่าใครคือกลุ่มที่แก้โดยหวังผล หรือกลุ่มที่สักแต่ว่าจะได้แก้แล้ว แต่ของเราแก้ได้แล้ว เราอยากพูดคำนี้มากกว่า ไม่ใช่แก้แล้ว ยิ่งเดินไปก็ยิ่งจะช้ำ แล้วคนที่รู้ว่าเดินต่อก็จะตก เดินไปทำไม เมื่อถามว่าใครจะทำให้ตก นายสุทินกล่าวว่า ในสภาก็พอจะมองออก คนที่พยายามจะเดินหน้าอภิปรายแล้วได้โหวต คนนั้นคือคนที่ตก คิดว่าเดินหน้าจะตกแล้วจะเดินทำไม
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ